สวัสดีครับ วันนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวมา
นี่ครับ
เที่ยวสวนของ
ก๊อก ก๊อกก๊อกนิว
ก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้เรามา
เออ
ชอบ สวนของก๊อกก๊อกนิวสุดยอดมาก
ส่วนอะไรครับนี่
สวนมัลเบอรี่นะครับ
เออ
โหพี่เขา การันตีถึงความอินทรีย์ไม่มีสารเคมีเลย
ใช่
เด็ดนี่ดู เดี๋ยวเด็ดกินให้ชมให้ดูเลยดีกว่าว่า
อ่า อร่อยมาก
อร่อย
นี่
สุดยอด
ตะกร้าอะไรตะกร้าเก็บอ่ะ นี่
เดินตัวเปล่าเก็บใส่ปาก
<laughs>
อันนี้เก็บใส่ปาก
เก็บใส่ปาก
ช่วงนี้เก็บใส่ปากก่อน นี่นะครับ อุปกรณ์เรา
นี่จะให้เหนอพาเที่ยวพาเก็บพากินมันนี่ไม่ได้ใช้
อ้าว
จะเอาให้มาตัดแก้วมังกร
<laughs>
<laughs> คิมตัดนะเอามาให้ตัดแก้วมังกร
จะมาตัดไอ้นี้แล้วอ่ะ
เห็นมีแก้วมังกรอยู่น่ะเห็นไหม
เดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อน
เอาใส่ในนั้นแหละเดี๋ยวมันลืม
อ้าวเหรอ มันก็อยู่ล่างสุดดิพี่
ใช่ อยู่ล่างสุดไม่เป็นไร
ถือไว้อ้าวไม่เป็นไร เราต้องเก็บลูกยังไงครับ อธิบาย
เก็บได้ทุกลูก
เราอยากรู้ว่า <laughs> เก็บได้ทุกลูก
<laughs> เก็บไปไม่เป็นเลย
ไปต่อไปเป็นเลยเราเห็นอย่างนี้นี่
เก็บทุกลูก ก็คือลูกสีดำกับสีแดงเนี่ยต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
ครับที่ความหมายของเหน่อพาเที่ยวพูดนะครับ
เรางงตัวเองอยู่เลย
อันนี้ก็ก๊อกนิวก็ปล่อยมุกไปเฉยๆครับอีกคนรับไม่ทัน
<laughs> งงเลย
เขาคนซื่อนะครับเขารับมุกไม่ทันหรอกเท่าหางอึ่งเอง
ห่างเอิงเองความรู้เราน้อย
ความรู้น้อยเท่าหางอึ่ง
อย่าทำร้ายเราเลย
คราวนี้
<laughs>
มัลเบอรี่นี่ก็คือลูกสีดำเนี่ยจะมีรสชาติหวานนั่น
มันจะหวาน ใช่
คุณต้องเรียนรู้นะแค่หางอึ่งเนี่ยต้องเอาให้มันยาวเท่าหางอะไรดี
จระเข้
หางจระเข้ <laughs> ตอนนี้
ใครที่ว่าเราห่างอึ่งอ่ะ มีเท่าเรายัง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ลูกสีแดงลูกสีแดงนี่ก็จะเปรี้ยวนะครับ
แต่ว่าผมว่าถ้าเราจะกินเลยถ้าส่วนตัวที่ผมชอบนะครับผมชอบ
กึ่งดำกึ่งแดงเหรอ
เขาเรียก นี่ผมชอบไซส์ประมาณนี้มันมีทั้งดำทั้งแดง
มันจะ
แล้วเวลากินเข้าไป มันจะออกทางหวานนิดๆแล้วมีเปรี้ยวอมหน่อยๆ
ใช่
ผมว่ามันโดน
คือแล้วแต่คนชอบนะอย่างบางคนเนี่ยเขาชอบแบบเปรี้ยวเขาก็กินลูกแดงๆแล้วเอาไปจิ้มเกลือเลย
มันอร่อย ใช่ ใช่ครับ แต่
ส่วนคนชอบหวานก็กินสดๆก็คือลูกสีดำครับ
ผมบอกเลยว่าที่นี่อินทรีย์
ครับ
ไม่มีสารเคมี
100% เลยครับ
ใส่ปากเลย
ไม่เคยซื้อปุ๋ย แม้แต่บาทเดียวนะครับมาใส่สวนครับ
นั่นเห็นไหมดิน
ยาฆ่าหญ้าก็ไม่เคยซื้อแม้แต่ บาทเดียวเหมือนกัน
แล้วเมื่อสักครู่เข้ามา พี่ก๊อกก๊อกนิวเนี่ยบอกว่า มีจิ้งหรีดมันสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีสารเคมีเพราะว่า
ใช่
สัตว์พวกนี้มันหายากแล้วมันต้องอยู่ในจุดที่มันถ้ามันมียาเคมีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันไม่อยู่นะครับ
นี่มามุมนี้เนี่ยเยอะๆเนี่ย นั่น เนี่ยลูกหม่อนเต็มเลยเห็นไหมมัลเบอรี่เนี่ย
ยอด อันนี้เดี๋ยว
อยู่บนหัวนั่นก็มีครับ
คือแบบว่าที่บ้านผมปลูกนะครับเหมือนกันครับแต่มันไม่ดกแบบเนี้ย
เราต้องมีวิธีอันนี้ใช่
มันต้อง อยากรู้จุดดกสอนผมหน่อยครับผมปลูกหลายต้นที่บ้านผมจะบอกว่าคนแก่ที่บ้านด่าบอกว่ามึงปลูกอะไรของมึง
มี FC หลายๆคนถามนะครับว่าปลูกมัลเบอรี่เนี่ยเราปลูกยังไงถึงจะให้มันติดลูกแบบนี้นะครับ
ดก มันไม่ดกอ่ะ
มันมีเทคนิคและวิธีการอยู่นะครับว่าวิธีการทำให้มันติดผลเนี่ย
ขอหน่อยครับขอหน่อย
เราสามารถทำได้นะครับบางคนปลูกไว้เนี่ยก็จะมีแต่ต้นมีแต่ใบยาวไปเลย
บ้าใบมากที่บ้านผมก็เป็น
บ้าใบครับเขาเรียกว่าพันดูใบครับแบบนั้นนะครับ <laughs> เราก็นั่งมองดูไปครับ
<laughs> ไม่ได้กินอ่ะ
ครับ
ดูแต่ใบ
เดี๋ยวจะแนะนำนะครับวิธีการทำนะครับ